ก็ขอสวัสดีกับช่องช่างไฟบ้านๆนะครับ คลิปนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานของ Magnetic Contactor นะครับ สำหรับ Magnetic ตัวนี้ก็จะเป็น ของ Mitsu นะครับ รุ่น เอส ที นะครับรุ่นของเขา เอส ที หนึ่งสอง นะครับ คอยนะครับ คอย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ แมกเนติกตัวนี้ก็จะมีหน้าสัมผัสทั้งหมด ห้า นะครับ ห้า ชุด ห้า หน้านะครับ หน้าหลักของเขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นี่นะครับ ที่เขาเขียนไว้ แอล หนึ่ง L แล้วก็ หน้าหลักนะครับ อันนี้หน้าช่วยนะครับ ที่เขาเขียนไว้ว่า เอ็น โอ ก็คือเป็นหน้าช่วยนะครับเนี่ย เอ็น ซี เป็นหน้าช่วยนะครับ หน้าช่วย กับหน้าหลักแตกต่างกันยังไง ก็คือหน้าหลักเนี่ย มันจะ ทนกระแสได้สูงกว่า หน้าช่วย หน้าช่วยเอาไว้สำหรับ ไว้ control หลอดไฟ ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไว้สำหรับ interlock นะครับ interlock แม็กไม่ให้ทำงานพร้อมกันเราต่อแม็ก กับทางหมุนครับ กับทางหมุนจะมีแม็กสองตัวคู่กันอยู่นะครับ ไว้ interlock นะครับ หน้า เอ็น ซี ก็จะเป็นปกติ ปิดนะครับหน้า เอ็น โอ ก็จะเป็นปกติเปิดก็คือปกติตอนนี้คือถ้าเรายังไม่จ่ายไฟ คำว่าปกติคือว่า ถ้าเรายังไม่จ่ายไฟให้กับคอยแม็ก ไอหน้า เอ็น โอ ก็จะเป็นวงจรเปิดอยู่นะครับ วงจรเปิดก็คือจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ นี่ครับ เวลาแม็กทำงานมันก็จะต่อลงอย่างนี้ครับเนี่ยครับ เป็นหน้าปิดนะครับ ก็คือ เป็นวงจรปิดนะครับเนี่ย ถ้าหน้า เอ็น ซี มันก็จะปิดอยู่อย่างนี้ เวลาแม็กทำงานดูดนะครับ มันก็จะจากออกอย่างนี้ครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านไม่ได้ ถ้าปกติไฟก็จะวิ่งผ่านได้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหน้า เอ็น โอ นะครับ ปกติไฟวิ่งผ่านไม่ได้นะครับ เราต้องจ่ายไฟให้คอยแม็กก่อน ไฟถึงจะวิ่งผ่านไปได้ครับ อันนี้เหมือนกัน หน้าหลักก็จะเป็นหน้า เอ็น โอ หมดครับ ให้เราเข้าใจไว้เลยครับ แม็กทุกรุ่นทุกยี่ห้อหน้าหลักของเขา ที่เขาไม่เขียนไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย ถ้าเขาไม่เขียน เอ็น โอ เอ็น ซี ก็คือให้เราเข้าใจไว้เลยว่า เป็นหน้า เอ็น โอ หรือว่าเป็นหน้าหลักของ แมกเนติกนะครับ ที่มัน ที่เราต้องเอานำไปใช้งานต่อควบคุมมอเตอร์นะครับ เป็นหน้าหลักนะครับ ถ้าเขาเขียนไว้ เอ็น โอ เอ็น ซี อย่างนี้นะครับเนี่ย ก็คือหน้าช่วยนะครับ หน้าสัมผัสมันจะเล็กกว่าหน้าหลักนะครับ มันก็จะทนกระแสได้น้อยครับ เขาไม่ ไม่ให้เอาไปใช้ในการไปจ่ายให้มอเตอร์นะครับ คือไปจ่ายให้โหลดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะมอเตอร์โหลดที่เราเอาไปใช้ ควบคุมนะครับ ที่แม็ก ควบคุมอยู่นะครับ ห้ามนำหน้าช่วยไปใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทนกระแสไม่ได้นะครับ หน้าช่วย ถ้าเป็นหน้าหลักเขาจะไม่เขียนไว้นะครับเขาเขียนเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม อย่างนี้นะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับก็คือ เวลาไฟเข้าครับ ไฟเข้า เราก็มาต่อเข้าตรงหัว แล้วก็จะมาออกล่างนะครับไอ้หน้า เอ็น โอ ตัวนี้หน้าช่วยเข้า สิบสาม ออก สิบสี่ ไอ้หน้านี้ หน้าหลักนะครับเข้า แอล หนึ่ง ออก ที หนึ่ง ด้านล่างนะครับ เข้า แอล สอง ออก ที สอง ด้านล่าง เข้า แอล สาม ออก ที สาม ด้านล่างนะครับมีไฟสามเฟสนะครับ เราเข้าสามเส้น ถ้าเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เราก็เลือกเอาครับใช้สองช่องก็พอเราใช้คู่นี้กับคู่นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้คู่นี้กับคู่นี้ก็ได้หนึ่งกับสาม หรือว่าหนึ่งกับสองก็ได้นะครับ นี่ครับหน้า เอ็น ซี ก็ยี่สิบเอ็ด ออก ยี่สิบสอง นะครับ หน้า เอ็น ซี ครับเวลาเราจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้ามานะครับแม็กก็จะดูดลงนะครับเนี่ย กดลงอย่างนี้ครับหน้า เอ็น โอ ก็จะกลายเป็นหน้า เอ็น ซี ทันทีนะครับเนี่ยสีหน้านี้กลายเป็นหน้า เอ็น ซี ไฟก็วิ่งผ่านมาได้นะครับ ไปจ่ายให้มอเตอร์หรือว่าไปจ่ายให้โหลดที่เราต่อใช้งานอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูด้านในกันนะครับ ว่าจะมีอะไรกัน มีอะไรด้านในอยู่นะครับ เรามาแกะดูด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วเราก็แกะด้านข้างออก นี่ครับ แกะมันจะเป็นเดือยล็อกอยู่นะครับ แกะยากหน่อยนึงนะครับตัวนี้ นี่ครับ ออกแล้วนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ แกะออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับถอดออกมาเนี่ยก็เป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กตัวนี้มันก็จะดึงได้ครับ ขยับได้เนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ เหล็กตัวนี้นะครับไม่ใช่แม่เหล็กเหล็กตัวนี้นะครับ แผ่นเหล็กเนี่ยมันก็ดึงขยับได้ เวลาดึง นี่ครับ เวลาแม็กทำงานก็จะดึงมาอย่างนี้ครับ หน้าสัมผัสด้านในอย่างเงี้ยครับด้านหน้าสัมผัสนี่หน้าสัมผัสด้านในนะครับ มันก็จะต่อกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสปริง สปริงนะครับ นี่ สปริง แล้วก็นี่คือคอยแม็กนะครับ นี่ครับคอยแม็ก คอยแม็กเวลาเราจ่ายไฟให้ครับเนี่ยผมลืมบอกตัวนี้ครับ เอ หนึ่ง นะครับ เราจะเขียนบอก เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง เราจะเอา neutral เข้า เอ หนึ่ง หรือว่า เอ สอง ก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นไฟกระแสสลับนะครับ นะครับผมก็จะเอา neutral เข้า เอ สอง ไฟเข้า เอ หนึ่ง นะครับ พอมันครบวงจรครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบ มาจ่ายปุ๊บ ขดลวดตัวนี้ก็คือคอยนะครับ เรียกว่าคอยคอยแม็กนี่ครับ ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามแม่เหล็กนะครับ เกิดสนามแม่เหล็ก นี่ครับ เกิดสนามแม่เหล็ก นี่ครับ เกิดสนามแม่เหล็กทำให้ ดูดเหล็กไอตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ ก็จะดูดลงมาครับทำให้แม็กทำงานนะครับ หน้าสัมผัสมันต่อกันนะครับ นี่ครับมันจะอยู่อย่างนี้อยู่นะครับ นี่ครับ ดูดลงมานะครับ กดสปริงลงมาหน้า N O จะเป็นหน้า N C ครับจะลงไปอย่างนี้นะครับ เวลาเราปล่อยสวิตช์ไม่มีไฟมาจ่ายให้คอยแม็กนะครับ สปริงตัวนี้ก็จะดันกลับคืนมานะครับเนี่ยดันแผ่นตัวนี้กลับคืนมา ทำให้หน้า contact ของ แมกเนติกกลับคืนมาสภาวะเดิม ครับ มันก็จะไม่มีไฟไปจ่ายให้โหลดของเรานะครับ เวลาเราปิดสวิตช์ หลักการทำงานของเขาก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเวลาใช้ไปนานนะครับ ถ้ามีเสียงดังแม็กเรามีเสียงดังครับ ก็เกิดจากคอยแม็กตัวนี้นะครับชำรุดนะครับ ให้เราเปลี่ยนคอยนะครับ ถ้าเรามีแม็กรุ่นเดียวกันเราก็ถอดเปลี่ยนนะครับ แกะออกมาอย่างนี้ครับก็เปลี่ยนคอยเฉพาะคอยตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานได้ ถ้าเราไม่มีเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าแม็ก แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ เอ หนึ่ง ให้เราสังเกตดูดีนะครับ เอ หนึ่ง บางทีอาจจะไม่อยู่บนหัวอย่างนี้ครับ อีกยี่ห้อหนึ่งครับเขาจะมี เอ หนึ่ง ด้านบน แล้วก็ เอ สอง อยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ มันจะมาอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ จะมาอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ละยี่ห้อครับ แต่เขาจะเขียนบอกว่า เอ หนึ่ง เอ สอง เหมือนกัน เวลาเราจะต่อใช้งานเราต้องหา เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ ที่เราจะควบคุมแม็กนะครับ แล้วเวลาเราใช้งานเราก็ต้องดูด้วยว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่ ที่เราทำงานอยู่นะครับ ถ้าเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบโวลต์เราก็ต้องซื้อแม็ก ซื้อแม็กที่มีคอยมันจะเขียนว่า หนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับ ถ้าใช้ไฟ สี่สิบแปด โวลต์เราก็ต้องซื้อแม็ก สี่สิบแปด โวลต์คอย สี่สิบแปด โวลต์ครับ แม็กมันจะมี ตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ คอยแม็กนะครับ ตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ สี่สิบแปด สามสิบหก ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ตามที่ไฟเรามีอยู่นะครับ ถ้าเราจ่ายไฟผิดนะครับสองร้อยยี่สิบเราจ่ายสามร้อยแปดสิบเข้ามาคอยไหม้ครับคอยตัวนี้จะไหม้ ถ้าเราซื้อแม็กเราไม่ได้ดูคอยนะครับเราซื้อมาหนึ่งร้อยสิบโวลต์เรามาจ่ายสองร้อยยี่สิบให้นะครับคอยตัวนี้ก็จะไหม้นะครับต้องใช้ให้มันตรงกับไฟที่เรามีอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ